ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโลกของเรามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่สร้างความตื่นตระหนกหวาดกลัวเกิดขึ้นบ่อยครั้งรวมทั้งการแพร่ระบาดของโรคร้ายต่างๆที่สามารถฆ่าชีวิตของผู้คนมาแล้วนับล้าน แล้วคุณจะดูแลร่างกายอย่างไรให้ห่างไกลและปลอดภัยจากโรคร้ายเหล่านี้ได้ เชื้อไวรัสมักเป็นสาเหตุลำดับต้นๆของการแพร่ระบาดที่สามารถติดเชื้อได้ทั้งคนและสัตว์และยังแพร่กระจายไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเชื้อไวรัสแต่ละชนิดนั้นก็มีระดับความรุนแรงของอาการและวิธีการแพร่เชื้อที่แตกต่างกันออกไปรวมทั้งตัวเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสนั้นก็มีการพัฒนามีวิวัฒนาการเกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆที่ยากต่อการป้องกัน จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทุกครั้งที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสมักจะมีการติดต่อที่รุนแรงและฆ่าชีวิตผู้คนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโรคที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อจากไวรัสสามารถเกิดขึ้นได้หลายระบบในร่างกายไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินอาหารที่เกิดจากการทานอาหารหรือดื่มน้ำที่มีไวรัสปนเปื้อน เช่นโรคอหิวาตกโรคโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันหรือโรคไวรัสตับอักเสบชนิดต่างๆเชื้อไวรัสที่ทำลายระบบประสาทและสมองที่สามารถก่อให้เกิดอาการที่มีความรุนแรงอย่างเห็นได้ชัดเช่นโรคปลายประสาทอักเสบที่เกิดจากการอักเสบจากเชื้อไวรัสส่งผลให้ผู้ป่วยอาจมีอาการหน้าเบี้ยวหรือใบหน้าอ่อนแรงครึ่งซีกได้ เชื้อไวรัสที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันกับโรคที่รู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างโรคเอดส์ที่เกิดจากเชื้อไวรัส เอช ไอ วี เข้าไปทำลายเซลล์ในระบบจนไม่สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายได้จนทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงในที่สุด และโรคที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่มักพบได้บ่อยที่สุดอย่างโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจสามารถพบได้ในคนทุกเพศทุกวัยโดยอาการทั่วไปจะส่งผลกระทบกับระบบหายใจมีไข้ไอแห้งอ่อนเพลียบางครั้งมีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวเจ็บคอท้องเสียตาแดงปวดศีรษะสูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นและรับรส หากอาการรุนแรงอาจหายใจลำบากหรือหายใจถี่เจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอกสูญเสียความสามารถในการพูดและเคลื่อนไหวหรือรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้การป้องกันเชื้อไวรัสที่สามารถติดต่อผ่านทางลมหายใจสารคัดหลั่งเช่นน้ำมูกน้ำลายเราจึงควรใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันรับประทานเนื้อสัตว์แบบสุกเท่านั้นหมั่นล้างมือหรือเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ไม่อยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยที่ไอจามหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัดและมีมลภาวะเป็นพิษ งดเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงโรคระบาด ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่น ผ้าเช็ดหน้า แก้วน้ำ และถ้ามีอาการไข้ มีอาการระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอ เจ็บคอ ปวดหัว อ่อนเพลีย หายใจเหนื่อยหอบ ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัส และสามารถดูแลระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้แข็งแรง และป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไวเลอตอง ด้วยสารสกัดสำคัญจากคาวตอง ใบหม่อน และขมิ้นชัน ซึ่งสารสกัดจากคาวตอง ที่มีสารสำคัญอย่างเคอร์เซติน สามารถช่วยยับยั้งการอักเสบที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ พร้อมปรับสมดุลให้เป็นปกติ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย อีกทั้งยังสามารถกำจัดเชื้อไวรัส และแบคทีเรียที่อาจก่อให้เกิดโรคต่างๆภายในร่างกาย พร้อมออกฤทธิ์ผสานกับสารสกัดจากใบหม่อนและขมิ้นชัน ที่มีคุณสมบัติในการควบคุมการไหลเวียนของระบบเลือดให้สะดวกขึ้น และยังมีส่วนช่วยในการลดความร้อนในร่างกาย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปรับสมดุลในร่างกาย และช่วยบรรเทาอาการของผู้ที่มีปัญหาจากการติดเชื้อจากไวรัสได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไวเลอตอง ผสานคุณประโยชน์จากคาวตอง ใบหม่อน และขมิ้นชัน ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกัน พร้อมล้างสารพิษ และดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงอยู่เสมอ ปรึกษาปัญหาสุขภาพ คลิกหาเรา